ดาราสาวช่องสามประกาศข่าวดีปีมังกรในที่สุดลูกก็มาเกิดแล้วค่ะ เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชโปรโมเตอร์ชื่อดังจากค่ายมวยเพชรยินดีประกาศข่าวดีผ่านทางโซเชียลมีเดียเมื่อแฟนสาวพราวฟ้าการัญชิดานักแสดงสาวตั้งครรภ์พร้อมกับการต้อนรับปีมังกรทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้เสี่ยโบ๊ทเองแห่งค่ายมวยเพชรยินดีคุกเข่าขอแต่งงานพราวฟ้าแต่งงานกลางอควาเรียมเกาหลีเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะมีพิธีฉลองมงคลสมรสไปในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดทั้งสองคนได้ออกมาอัพคลิปลงวิดีโอและภาพถ่ายบอกข่าวดีแก่แฟนคลับว่ากำลังจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเป็นทางการแล้วค่ะดีเสี่ยโบ๊ทได้โพสต์ลงใน ไอ จี พร้อมระบุแคปชั่นว่าซินเจียอยู่อีสินนีหัวใช้ข่าวดีที่สุดในชีวิตต้อนรับวันตรุษจีนมังกรทองของพ่อและแม่มาแล้วนะทุกอย่างเป็นไปตามแผนฝีมือของผมเองล้วนๆครับ